ก็ทุกคนที่ไปรักษาศีลก็เป็นฆราวาสก่อนทั้งนั้นมีใครเป็นพระมาก่อนไม่มีหรอก ทุกคนเกิดมาก็เป็นฆราวาสกันทั้งนั้น แล้วพอได้ยินได้ฟังธรรมก็เกิดศรัทธาก็เลยไปถือศีลกัน มันก็เป็นฆราวาสทั้งนั้น มีพระที่ก็มาเกิดที่ไหนล่ะใช่ไหม ก็ต้องเป็นฆราวาสก่อนแล้วถึงจะไปถือศีลได้ ศีล5ศีล10ศีล120ศีลอะไร ก็ต้องเป็นฆราวาสกันมาก่อน